สามเริ่มสสวัสดีครับ ผมชื่อ Ball Thepsa ครับ
เอาล่ะ
เพื่อนรายงานต่อครับต่อ
ผม เปาก็วันนี้
จะมาเล่น minecraft เอาชีวิตรอดครับเราจะไปเมืองไปเริ่มได้ ไปไปไป
อะไรครับไปไปไป
ไปไปเมืองกัน ไปไป
เอ้ยมึงจะเปิดมึงจะเปิดพร้อมกูทำไมเนี่ยเอ้ยเอ้ยมึงเปิดพร้อมกู ไปดิ อ้าว อ้าวทำไมกูเห็นอ้าวนึกว่ามึงค้างเลย
ค้าง
โอ shader นี่มันกินสเปคเหลือเกินครับทุกคน
ค้างครับเมื่อกี้ผมค้างตามมาเร็วตามมาเร็วเปามันสงสัยตรงเนี้ย เปาขุดตรงนี้ดิเปามันสงสัยตรงเนี้ย
สเปคคอมผม
วันนี้เสียงซอมบี้อ่ะ
ว่าด้านล่างมันมี
วันนี้เสียงซอมบี้ โอ้ลงไปดิ
คุณให้มันนี่ คุณไม่ต้องสงสัยนะครับว่า pickaxe ผมเอามาทำที่อะไรเต็มไปหมดเอ้ย
โอ้ โอ้เจอถ้ำ ถ้ำน้ำ
pickaxe ผมเอาไว้สำรองหลายอันเลยเอ้ย กูจมน้ำตายไหมเนี่ยบอล
เปาดิ ตัวบล็อกดิ
อ้าวลงมาทำไมวะเนี่ย ไอ้เฮ้ยก็มา โอ้มาครับกูช่วงนี้กูมึนแล้วว่ะ เฮ้ย
มา
พอดีเป๊ะเลยอ่ะ อะไรนี่เลย
ไปลงถ้ำกันทุกคนพวกเราจะไปลงถ้ำเอาหาแร่
แดกไก่ย่าง
ผมได้กินปลาย่างนะ
ปลาย่างปลาย่างปลาย่าง ปลาย่างเหรอปลาย่างปลาย่างกับปะยาง
ปลาปยาทุกคนรู้ไหมว่าอ๋อลงไม่ได้ โอ้ ลงไม่ได้
สุดยอด
โอ้ยซอมบี้ อย่าเป็น chicken jockey นะ
แต่
ดูก่อนตรงนี้มีมี charcoal ทันไหม โอ้เชี่ยเลือนเอง
มีเหล็กอยู่ด้านบนเนี่ยถึงเนาะ
ไม่ต้องเหล็กเราก็กลับมาไปไปหาไปฝั่งนี้ไป เปาเปานี่ทศเอา อ่ะทศ
ไม่มีทอสเลย
ทศทศมีแปดอัน
มีแต่นั้นจะพอไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ทั้งตัวกูก็ไม่มีละเอ้ยดาบแม่งใกล้แตกแล้วว่ะมียาแล้ว สีส้มละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว เอาทองทองทองเอ้ยขุด obsidian กันนะครับทุกคนเพราะผมมีที่ขุดเพชร แต่ตอนนี้
อ๋อมี shader นี่ว่ะแม่งลืมไปภาพมันสวย ปิดไฟ เมื่อวานไม่ได้ลงนะมันก็เลยมืดมืด
อ่ะฮะเมื่อวานพวกเราไม่ได้อ่านเกมนะ
มาวางเล่นไง
เอาเอาน้ำลงมาเร็วน้ำลงมาเร็ว
เก็บถังก่อน ขวานไม่ต้องใช้มั้งในถ้ำไม่มีใครใช้ขวาน
บนเอามันมีออสมีอันนี้
โอ้ตักน้ำไม่ได้ว่ะ
ตามมาตามมาตามบนมานี่น้ำตรงนี้
อ่าซอมบี้ villager ซอมบี้ villager
ฆ่าทิ้ง
สัตว์เอ้ย เดี๋ยววางลูกแป๊บเดียวเองไง ยาวใช่ปะ
ไปขึ้นทางนี้
เซิร์ฟผมมันมี
ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้
เซิร์ฟผมเหมือนมันมีอาการ bug อ่ะที่แบบ เวลานี้พอ
หนึ่ง
จะพูดอะไรกันแน่น่ะ
จึงจึงจึง โอ้เจอเพชรครับทุกคนพวกเราเจอเพชรพวกเราเจอเพชร
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยทำไมก่อนหน้านี้ไม่เจอวะ
สองเพชรเลยสองก้อนเลยสองก้อนเลยครับทุกคน แล้วผมได้ยินเสียงซอมบี้แล้วครับ
อืมอืม
ที่เหล็กครับเจอเหล็กครับขุดเหล็กขุดเหล็ก
โอ้ตรงนู้นมีรุ่นใหญ่ครับทุกคนน่ะรุ่นใหญ่
ไหนรุ่นใหญ่อะไหน ข้างบนข้างบนครับขึ้นข้างบนกันครับขึ้นข้างบนกัน ไปขึ้นด้านบนไป
เฮ้ยนั่นเพชรนะนั่นเพชรไหมวะ
ไหนอะ
ใครเห็นเพชรอ่ะ
ไหนอะไหนจะ อ๋อไม่เห็นนะ ไหนอะ
ด้านบนน่ะต่อขึ้นไปอ่ะ โอ้แล้วกูไม่มีอะไรต่อแล้ว
เออใช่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 เพชรใช่คือเพชรมันคือเพชร มันคือเพชรโอ้เจอลาวา ตะเกมตอนนั้นพวกเรา เปามีน้ำไหมเปาได้ถือตักน้ำมาไหม
ทำเป็น ไม่ได้ตักมา
เอาลงไปตักหน่อยเพราะมันจะขุด obsidian
ตักลาวาดู
ตักน้ำ
โอ้
ลงไปขุดเอาตักด้านล่างหน่อย
ตักลาวาได้ไหมวะ
ลาวาบนมีอยู่แล้ว เอาไปตักไว้หน่อย
ทำไมไม่ตักนี้อ่ะ แต่มันเป็นอะไรวะกูกดตักอะไรไม่ได้เลยเนี่ย มึงมาดิ
กดคลิกกดคลิก กดคลิกขวาตักให้โดนจุดน้ำ
ที่ขวามันกดใช้โล่นี่หว่า
ไอ้ อย่า
นี่ไง
ต้องถือถังก็ถึงถังเสร็จแล้วก็คลิกขวา
เดินถือท็อตดีกว่า โอ้กว่าจะได้
ได้ยัง
จะได้ได้ละ
ได้ยัง
เมื่อกี้มันกดใช้โล่อยู่
โอเค มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอาเป้าหาย
อ๋อแล้วอยู่นี่ เอ้ยมี pickaxe เหล็กเอ้ยมี
วางหนักโอ้
pickaxe นั้นแล้ว
วางน้ำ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  วางน้ำมันขุดอันนี้มันขุดได้ มันขุดได้ ขุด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 ปักก๊อตปักก๊อตหน่อยปักก๊อตมืดมืดมืดเดินลอยหลัง โอเคได้นะนี่ obsidian ป้า
อ๋อกูปักหัวเป็นเนี่ยอะไรเต็มไปหมดเลย โอ้มันวุ่นวายจังวะคลิปนี้เนี่ย ของกูหายหมด
หนึ่งนะ
ไปหาถ่าน รุ่นใหญ่ไหม
โอ้โห
โอ้ด้านหน้าแม่งมี skeleton
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเปล่า ทำหนัก
ไหนอยู่ไหนอะไรเต็มเลยวะ
ไม่ถึงคลิกขวาไม่ถึงอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ย
มาวางน้ำดิวางน้ำ
ไม่มีน้ำแล้วไม่มีน้ำ
วางน้ำดิ น้ำไปไหนแล้ววะ น้ำไปไหนแล้ววะ
หิวเลือดหิวเลือด
ไอ้เปาระวางกำลังไหลไปหาเปา
โอ้โหตกตายเหี้ยเอ้ย
บนโลกของอยู่บนปกป้องอยู่เร็วเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้ ทุกคนเมื่อกี้ตกตายนะทุกคน ต้องสงสัยใน minecraft เกมผม โอ้ยที่ลาวามันมาหมดตอนกูตกตายเนี่ยนะ โอ
ซอมบี้ซอมบี้มา
้ โอ
เอ้ยเก็บข้องเพื่อนเรา โอ้ยซอมบี้ตี เบามาเร็ว
ก็ไม่มีเหี้ยนะ
ว้ามาใช้คำสั่งว้ามาก็ได้นี่
มีแต่
สั่งมามาบอกก็ได้นี่ อันนี้ขอใช้คำสั่งวาร์ปนะคนขอใช้คำสั่งออกไม่ต้องแล้ว
มึงตัดออกตายเหี้ยเดี๋ยวแม่งคนด่า
ไม่ ไม่เดี๋ยวก็ตัดเดี๋ยวก็ตัด ช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยไอ้พวกซอมบี้บอกคุยตรงกูมาเอ้
ช่วยด้วยศพ
ไอ้สัตว์กูจะแทงพวกมึงให้ตายพวกมึงพวกมึงผลักกู มึงติดหมดแหละไอ้เหี้ยซอมบี้ อ้าวไอ้เหี้ย
นี่
ไม่แจ้งเตือน
ทำไม อะไรอะ
เอ้ยเหี้ยมึงโยนขึ้นมาทำไมตอนนี้
ไอไอเปา เปา chicken jerky chicken jerky ทุกคนพวกเราเจอ chicken jerky
แม่งมึงเจอไข่ดาวกูไอ้เหี้ยฟิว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 ไก่ตาย <laughs> ไอ้เหี้ย
โอ้จุกก็พวกเราเจอ chicken jerky ครับทุกคนโอกาสเป็นหนึ่งเป็นล้านเลยครับที่จะเจอแต่มันไล่เพื่อนผมแล้วครับ
ตายอีกแล้วรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
อืม อืม
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่สวย
อืม ไปไปขึ้นด้านบนขึ้นไม่เอาไอ้แมน
เจ้าผมไม่รู้มันบั๊กอะไรนะครับก็คือถ้ามันมันไล่ใครก็คือมันจะไล่คนนั้นตลอดอ้าว ไอ้บอลนั่นบอลนั่นบอล
โอ้ยโอ้ยโดนตบตูดโดนตบรัวๆเลย
เฮ้ยมันไม่ตีกูเหรอวะ มาดิ
ปักทดก่อนเอานี่ของของเปาแตกนี่เอานี่ของเปา
ไก่ย่าง ไก่ย่างกูได้ อ๋อไก่ย่างอยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่ของ นี่ของยังไม่หมดดินี่ เปา
อยากกูจะแตกแล้วว่ะ โลกก็หายเหี้ย
เฮ้ย ยัง ยังไม่หายไหมอะมันอยู่ด้านล่างนี่เดี๋ยวหาให้เนี่ยเนื้อซอมบี้หนึ่งชิ้นเปามันมีอยู่ที่ติดกำแพงอยู่เปาลองหาดิที่กำแพง
เดี๋ยวไปตักน้ำก่อน
ตักน้ำเสร็จแล้วตัก เนี่ยเจอที่ขุดเปา
ใจหมดไอ้เหี้ยไอ้นั่นแมนกูแค่หันไปนั่นเดียว
ไหนวะของที่เหลือ เปาตายตรงไหนอะ
เฮ้ยเช้าแล้วเหรอวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยภาพไม่โหลดมันก็ทำให้กูได้รู้ว่ามันเช้าแล้ว
เปาโล่หายเหรอ
เออลูกหายเดี๋ยวไปตักน้ำก่อน
รองเท้าใครอยู่ที่บนรองเท้าใครอยู่ที่บนวะ
กูมีแล้วเหรอ
รองเท้าไม่ใช่รองเท้าเปาเหรอรองเท้า
เออกูใส่
เนี่ยของเปาตกตายตรงนี้นี่
รองเท้าอะไรอ่ะ
เนี่ยของรองเท้าเหล็ก
รองเท้าเหล็กอยู่ที่กู